ปิดล้อมไซต์ก่อสร้างกวาดล้างแรงงานเถื่อนต่างด้าววิ่งแตกตื่นหนีกันอลหม่าน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้นโยบายเข้มงวดในการจัดการระเบียบแรงงานต่างด้าวของจังหวัดชลบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี สั่งให้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานสนธิกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติการในครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะมีหลายหน่วยงานร่วมกันได้แก่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรี ฝ่ายปกครองจังหวัดชลบุรี สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เป้าหมายที่ชัดเจนเลยก็คือไซต์งานก่อสร้าง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเสี่ยงที่ใช้แรงงานผิดกฎหมาย จุดแรกคือไซต์งานสร้างอาคารโรงงานในอำเภอพานทอง พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา สี่สิบเก้า ราย เป็นชาย สามสิบแปด ราย เป็นหญิง สิบเอ็ด ราย สัญชาติกัมพูชา สาม ราย ผลตรวจสอบเอกสารทุกคนมีใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมาย จุดนี้ถือว่าผ่านฉลุยไม่มีการจับกุม แต่จุดที่สองเป็นไซต์งานก่อสร้างโรงงานในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พบแรงงานเมียนมาถึง เจ็ดสิบหก ราย เป็นชาย ห้าสิบหก ราย และหญิง ยี่สิบ ราย เอกสารแรงงานเมียนมาถูกต้องเช่นกัน แต่เหตุการณ์ก็กลับตึงเครียดขึ้นมาทันที ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้น แรงงานบางส่วนเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่เกิดอาการแตกตื่นวิ่งหนีกันอย่างโกลาหล บางรายวิ่งข้ามถนน วิ่งปีนเกาะกลางกลางถนน เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุอย่างมาก ทั้งต่อตัวแรงงานเองและก็ผู้ใช้รถใช้ถนน จากการตรวจสอบอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่พบว่าแรงงานต่างด้าวเป็นคนสัญชาติจีนจำนวน สิบ คน ลักลอบทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต จึงควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชลบุรี แรงงานทั้ง สิบ คนนั้นถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้แจ้งความเอาผิดกับนายจ้างหนึ่งราย ในข้อหารับคนต่างด้าวเข้ามาทำงานโดยไม่ถูกต้อง การลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการการกวาดล้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอย่างจริงจัง ป้องกันการแย่งอาชีพแรงงานไทย ควบคุมการใช้แรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ โดยได้ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างและสถานประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพราะการตรวจสอบยังคงดำเนินต่อไป นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณที่ชัดเจนว่ารัฐบาลและจังหวัดชลบุรีนั้นเอาจริงกับแรงงานผิดกฎหมาย
หรือใบแจ้ง การทำงานลักษณะจำเป็นให้ตรวจที่ออกไปแล้วตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ห้องเบอร์หนึ่งอ่ะ
แล้วนายจ้างเขา
นายจ้าง